สวัสดีครับ มาพบกับช่องหกสลึงบาท 50 อีกครั้งหนึ่งครับ มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งการเลี้ยงแมลงชนิดหนึ่ง ที่กำลังเป็นที่นิยม ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ ซึ่งเกษตรกรนี่สามารถเลี้ยงได้เองง่ายๆที่บ้านนะครับ บ่ต้องลงทุนอิหยังมากมายหลายปานใดนะครับ ขอให้มีพื้นที่และความเอาใจใส่นะครับ มันสิเป็นแมลงชนิดหยัง ไปดูนำกันครับผม ไปกันเลยครับ ครับ คราวนี้เราก็มาถึงฟาร์มแล้วนะครับ แมลงที่ว่านี่ก็คือจิ้งหรีดนะครับ ฟังเสียงครับ อันนี้อายุ 41 วันแล้วนะครับเนาะ จากการสอบถามจากเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับ เป็นฟาร์มแบบเปิดนะครับนี่ เปิดเฮ็ดฟาร์มเปิดนะครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ลดการหมักหมมของอาหารที่หายไปนะครับเนาะ เดี๋ยวสักครู่ผมจะขออนุญาตเพิ่นเปิดให้นะครับ เปิดฝาเบิ่งเนาะว่ามันหน่อยมันหลายปานใดเนาะครับเนาะ หลายเด้ครับ กล้องเห็นบ่น้อเนาะ ครับ <coughs> หลายนะครับ กล้องมองเห็นบ่ เมื่อกี้มันตื่นผมมันวิ่งลงข้างล่างเบิดนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยมันขึ้นมา เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งนะครับ การเลี้ยงบ่ยากครับ จากการสอบถามจากเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่านะครับ ใช้เวลาอยู่ 45 วัน ว่าซั่นว่า 45 วันนี่สามารถเก็บนำผลผลิตนะครับ ออกไปขายได้เลยครับนี่ สิเอาไปทอด เอาไปต้ม หรือว่าไปนึ่งล่ะครับ ตามที่ตลาดเพิ่นสั่งมา ตามตลาดเพิ่นต้องการนะครับ เฮาก็สิบ่รื้อเพิ่นออกเบิดดอก ย้านอันนี้ลงไปให้เพิ่น ใช้เวลาบ่โดนครับในการเลี้ยง ถือว่าเลี้ยงง่ายผมว่า ตามที่สอบถามจากผู้เลี้ยงมานะครับ ใช้เวลาบ่โดน เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่นก่อน ขออนุญาตรื้อนะครับ ทั้งสองกระบะนี่แหละ แต่สิบ่รื้อเบิดครับ รื้อจักครึ่งหนึ่ง เอาทีละกระบะเนาะ นะครับเนาะ สิรื้อให้เบิ่งทีละกระบะครับ นะครับ ว่ามันน้อยมันหลายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนให้ฟังนะครับ ว่ามันเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะ นี่ครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นอาหารมันครับ อาหารของจิ้งหรีดครับ เพิ่นเอิ้นว่าจิ้งหรีดพันธุ์อะไรเนาะ ทองแดงว่าซั่น จิ้งหรีดพันธุ์ทองแดงครับ จิ้งหรีดพันธุ์ทองแดง หลายครับนี่ มันขึ้นมากินอาหารนะครับ ว่า อาหารมันก็บ่หลายอย่างหรอกครับ บ่ซับซ้อนเนาะ บ่ซับซ้อน เลี้ยงง่ายเพิ่นว่า การให้น้ำให้หยังก็มื้อละเทื่อครับ ให้อาหารมื้อละเทื่อสองเทื่อ แล้วแต่โอกาส เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ มีโอกาส เก็บมาได้หลาย เพิ่นก็ให้มันหลายว่าซั่น เดี๋ยวผมจะรื้อคอกนี้ให้ดูครับ อีกคอกหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ลง งวดนี้ละ งวดคาอยู่ เพิ่นว่าบ่ได้ลงว่าซั่น เดี๋ยวผมสินี่ให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิอธิบายขั้นตอนการเลี้ยงให้ฟังนะครับ บ่ยาก บ่ยากเพิ่นว่า แต่เฮาเฮ็ดอีหลีมันสิเฮ็ดได้บ่ แต่เพิ่นเฮ็ดประจำ เพิ่นว่าบ่ยาก เพิ่นว่า อึ๊บ นะครับ นี่ มันตื่นผมครับ มันแล่นหนีบ่ทัน โอ้ย เอาซูมใกล้ๆครับ ซูมใกล้ๆ ครับ นี่ ใกล้ๆครับ ใกล้ๆ อึ๊บ หลายครับ ข้างในก็มี ข้างในก็มีนะครับ หลายครับ ครับ หลายไปเกาะอยู่นำเลยครับ นี่ข้างมันก็มีครับ นี่ หลายครับ มันก็สิดีดดอกๆแดงๆไปเนี่ยครับ เดี๋ยวเด้อ ไป ผมจะอธิบายขั้นตอนการเลี้ยงมัน เพิ่นว่าใช้ระยะเวลา 45 มื้อนี่สามารถเก็บขายได้ครับ ระยะเวลานี่ครับ นั่นคือการฟักไข่นี่อยู่ 7 มื้อนะครับ หลังจากที่ฟักเป็นโตแล้ว 7 มื้อนี่สามารถให้น้ำนะครับ เฮาเอาน้ำใส่ขันใส่หยังเนี่ยเพิ่นว่า ให้มันคอยดูดคอยกินไปเรื่อยๆ แต่สามารถเติมผัก ผักอาศัยผักพื้นบ้านเฮานี่ครับ มีหยังเฮาก็ให้มันกินอันนั้น ที่สำคัญเพิ่นว่าผักนี่ห้ามซื้อผักนำตลาดเนาะครับ มันมีสารเคมีนะครับ ของแมลงพวกนี้มันเป็นแมลงเป็นสัตว์นี่นะครับ ตระกูลที่ไวต่อ สารเคมี พวกยาฉีดยาพวกหยังประมาณนี้ครับ ยาฉีดฆ่าแมลงต่างๆนะครับ มันเขาบ่มักนะครับ แพ้ตายเบิดนะครับ เพิ่นว่าห้ามเด็ดขาด ให้เก็บผักนำบ้านเฮาผักบุ้งจังซี่ครับ ผักบุ้งผักหยังที่มีนำบ้านเฮาเนี่ยผักที่เฮากินเนี่ยเขาก็กินได้ครับ ถ้าพอถึง45มื้อครับ ต่อไป ขอโทษ40มื้อขอโทษนะครับ40มื้อเพิ่นสิเริ่มให้ฟักทองครับ ให้ฟักทองเพื่อหยังเพิ่นว่า เพื่อเอาไปล้างท้องพวกรำพวกหัวอาหารนี่แหละ ให้มัน พวกผักบุ้งเพิ่นให้ไปนี่ มันสิมีรสขมรสฝาดแน่เนาะเพิ่นก็สิล้างออก ให้มันเหลือพวก ถ้าฟักทองมันสิให้มันมันว่าซั่นเพิ่นว่าเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคเฉพาะ นะครับ อันนี้เพิ่นเปิดเผยเพิ่นบ่แพงสูตรนะครับเนาะ เพิ่นเปิดเผยให้ฟังเพิ่นว่า เจ้าของฟาร์มเพิ่นบ่แพงความรู้นะครับไผอยากศึกษาอยากมาดูงานมาดูนำเราได้เลยครับเดี๋ยวที่อยู่เบอร์โทรผมส่งให้อยู่ใต้คลิปนะครับ45มื้อครับสามารถเก็บขายได้เลยนี่ เรียกง่ายครับ นี่แหละขั้นตอนการเลี้ยงบ่มีอย่างไรครับง่ายๆเพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นสิบินเดินไอ้เบิด เดี๋ยวไก่สิมาลงของเพิ่นเด้ พี่น้องได้ยินเสียงมันบ่ เสียงได้หลายเสียงกิ๊ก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  หลายครับ มันออกมาบ่ทันเบิดเลยครับมันอยู่ในรังไข่นี่ การทำคอกให้มันอยู่ก็สำคัญคือกันเลยครับนี่คันบ่มีแถบกาวพวกนี้ กระดาษกาวพวกนี้ครับเห็นนี่ครับ ต้องไปเบิ่งข้างพุ่นมันจังสิเป็นสีเหลืองนี่สีเหลืองมันจังสิเห็นชัดครับคันบ่มีตัวนี้เขาก็ปีนออกเลยครับนี่ เศษไก่เบิดเลยครับนี่เศษไก่เศษนกเบิดละ ต้องมีบักแถบเหลืองๆกันมันขึ้นไปครับแถบเหลืองแถบขาวก็ได้ เป็นเทปกาวเทปใสเฮานี่แหละครับ บ่มีหยังซับซ้อน หลักๆก็มีรังไข่นะครับ ถาดใส่อาหารสามารถประดิษฐ์ได้ครับนี่เพิ่นประดิษฐ์จาก ไม้อัดเอียงเฮานี่แหละประดิษฐ์เอาเองไม้อัดไม้ไผ่มาตีเป็นริ้วเป็นหยังเอาแต่ถ้าเฮา DIY นะครับประดิษฐ์เอาเอง บ่จำเป็นต้องไปซื้อเขาเบิดทั้งเบิดก็ได้ ถ้ากล่องเลี้ยงมันนี่ก็สามารถอันนี้ได้ครับ สามารถประดิษฐ์เอาเองได้คันเฮามีวัสดุอุปกรณ์นะครับ บ่ต้องเฮ็ดแบบเพิ่นก็ได้ แล้วแต่ไผสิมี ไอเดียนะครับ DIY เอา ออกแบบเอา เดี๋ยวเป็นสั้นแบบคอนโดนี่ก็ได้นะครับแต่ว่าสิการจัดการให้อาหารให้น้ำมันสิง่ายบ่ เฮาต้องเบิ่งวิธีนะครับ หาวิธีการจัดการเอาว่า เฮาสิบริหารจัดการได้บ่นะครับ อันนี้เพิ่นว่ามันสะดวกการให้อาหารให้น้ำก็เลยเฮ็ดคอกแบบนี้นะครับ จากผลผลิตที่เพิ่นผลิตมาเพิ่นว่า มันโอเคนะครับ หลังจากที่เขาเบิดรุ่นเบิดอันนี้แล้วการจัดเก็บทำความสะอาดมันสิง่ายนะครับ มันกว้างแล้วก็ จัดเก็บพวกรังไข่ไก่พวกนี้ออกมาทำความสะอาด ได้นะครับ สามารถใส่รุ่นต่อไปได้ อาจจะประมาณรุ่น2รุ่นนะครับเขาจะเปลี่ยนใหม่มีขายตามท้องตลาดครับสั่งก็ได้ มีหลายยี่ห้อที่สั่งได้นะครับ นั่งทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผมบ่บอกว่าของยี่ห้อหยังนะครับ หลายเจ้า เอาไปหาเอาเองนะครับ ได้ยินเสียงป่ะครับ เขาออกมากินอาหารแล้ว อันนี้เขาสิขุดวางไข่ครับ ผมซ่อมเบิ่งแล้ว พันธุ์มันก็สามารถเก็บเพาะได้เองนะครับ จากนี่แหละ เขาที่มีวิธีการจัดเก็บ โทรมาสอบถามเพิ่นอีกทีหนึ่งว่า การที่ให้เขาไข่ เก็บเอาไข่จั่งใดจั่งซี้ หาวิธีการเก็บมันจั่งซี้ โทรมาสอบถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะครับ เพิ่นบ่กักครับ เพิ่นบ่กัก เพิ่นบอกแล้ว โทรมาถามได้เลยครับ เพิ่นว่าเลี้ยงง่ายนี่ครับ มันสิขึ้นบ่ได้ เห็นบ่ คือผมบอก มันขึ้นบ่ได้ มันคา นี่ มันติดกาว เทปกาวนะครับ ปีนบ่ได้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ มันสิบินของเพิ่นออกเบิด บ่มีเงินจ่ายเพิ่นเด้ผม <laughs> มันบินออกนี่ กำเลยเด้ผม โอเคครับ ต้องมีมุ้งปิดไว้จั่งซี้เนาะ ยามคืนนะครับ อีกอย่างหนึ่ง โอ้ เพิ่นลืมบอก เพิ่นบอกว่าข้อห้ามมันคือข้อหนักๆ เลย พวกกลิ่นของน้ำหอม พวกควันไฟหยังประมาณนี้ครับ กลิ่นยาฆ่าแมลงนี่ครับ อย่ามาใกล้เด็ดขาดเลย พวกน้ำหอม พวกกลิ่นหอมๆ ต่างๆ อ่ะ พวกน้ำหอม น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรประมาณนี้ครับ อย่ามาใกล้ครับ ถ้าใกล้นี่ตายเบิดคอกเลยครับ นี่แหละข้อห้ามมันครับ ข้อห้ามหลักๆ มัน นี่ของฟาร์มเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดนี่สะอาดครับ เพราะว่าบ่มีกลิ่นเหม็น บ่มีกลิ่นอับเลยครับ เพราะมันเป็น เพิ่นโรงเลี้ยงแบบเปิดอะ อากาศมันสิโฟลว์ตลอดครับ แล้วก็เพิ่นบ่มีพวกอะไรหยังอะ สารเคมีหยังต่างๆ เลยครับ พวกนี้ สารเคมีเข้าใกล้บ่ได้เลย เขาสิอยู่บ่ได้เลย เป็นภัยต่อจิ้งหรีดทองแดงนะครับ ห้ามเด็ดขาด ในสิ่งที่ผมบอกมา พวกน้ำหอม ยาฆ่าแมลงต่างๆ ห้ามมาใกล้เด็ดขาดครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม อย่าลืมกดหมากกะแลงให้นำเลยนะครับ หมากกะแลง อย่าลืมครับ อย่าลืมกดหมากกะแลงให้นำ กดติดตามให้นำครับผม ขอบคุณครับ